I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
สวัสดีค่ะ ลิซ่า Blackpink บินกลับไทย ฉลองวันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปีกับครอบครัวค่ะ บอกเลยว่าแฟชั่นสนามบิน ชิลสุดๆค่ะไปไหนก็มีแต่คนรักและพร้อม support เต็มไปหมดค่ะ สำหรับศิลปินซุปตาร์ลิซ่า Blackpink หรือลิซ่า ลลิษา มโนบาลนั่นเองค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะในไทยหรือในเอเชียเท่านั้น เพราะตอนนี้ชื่อเสียงของลิซ่าโกอินเตอร์ไปไกลถึงระดับโลก มีแฟนคลับติดตามอย่างมากมายค่ะและวันนี้ค่ะเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวลิซ่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งอายุก็จะครบ ยี่สิบหก ปี แฟนคลับทั่วโลกต่างส่งคำอวยพร และทำโปรเจกต์ดีๆ พร้อมใจกันติด แฮชแท็ก ทเวนตี้ซิก Edelweiss for Lisa แฮชแท็ก The Greatest Lalisa Day ทำติด แฮชแท็ก สนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะ ขณะเดียวกันล่าสุดมีรายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ลิซ่าได้ปรากฏตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิเดินทางกลับถึงประเทศไทยเพื่อมาพักผ่อนและฉลองวันเกิดกับครอบครัวค่ะทั้งนี้ค่ะกลุ่มแฟนคลับยังได้ขอความร่วมมือเหล่าบลิงทุกคนที่พบเห็นลิซ่าในที่สาธารณะโปรดให้ความเป็นส่วนตัวกับศิลปินและไม่โพสต์อัปเดตพิกัดแบบเรียลไทม์เพราะอยากให้ลิซ่าแฮปปี้กับการได้กลับบ้านเพื่อมาหาครอบครัวในครั้งนี้ด้วยค่ะ